แล้วจะไปไหน
ไม่เล็กครับที่ที่มูล
อ๋อ อ๋อ พี่ได้แล้วพี่ได้แล้วใช้ตังค์เดิม
ไหนไหน
ไม่เป็นไรขอบคุณมากพี่โทรมาบอก โอเคครับครับสวัสดีครับ พี่แมวพี่แมว
ครับ
เราจะต้องเราจะไม่บอกอะไรเลยให้เขาเล่นเอาเองแล้วเขาจะได้รู้ ทุกคนมีการเรียนรู้อยู่ในตัว
ก็บินดีกว่าเราอีกว่ะ เขาเพราะเขาระวังมาก <laughs> แล้วเขาบินตามกันด้วยนะ
เปรมเขาเขาบินดีแล้วล่ะเพราะว่าบอกแล้วว่าแปดร้อยถ้าแปดร้อยเปรมเอาไปเลยนะล่มอ่ะ พี่ให้โครงอีกหนึ่งโครง
ผมเอาผมเอา
เอาจริงเนี่ยเปรมพี่ให้จริงแปดร้อยเอาไปเลย พี่ซื้อมาพันสามนะเว้ยประหยัดตั้งห้าร้อยอ่ะ พี่จะไปเอาร่มชมพูร้านตวง ร้องเด็ดแต่แมวแอะเขาพูดไม่แอะแอะ
แล้วมันไปใส่ขวดยังไง
โอ้กันเด็กขี้โม้
แล้วมันใส่ขวดยังไง
ไอเนี่ยเหรอใส่ขวด
แต่เมือน้ำมันอ่ะ
ผู้กันจะตลก
แต่เมือน้ำมันนะ
เอ็มมองลำไหนอยู่วะ